เจ้านายครับ
เจ้านายครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ใหญ่ ฉันรู้ว่าพี่ต้องมา
นี่ ฉันต้องมาอยู่แล้ว เพราะว่าเราโตมาด้วยกัน เราเคยเดินเส้นทางเดียวกัน แต่นับจากวันนี้ไป แกไปทางของแก ฉันไปทางของฉัน
ครั้งแรกเจอกันก็ได้ยินดีกับคุณแล้ว
อ๋อต่อไปฉันอาจยินดีกับคุณก็ได้ค่ะ
มันกระทันหัน ยังไม่ทันได้เตรียมอะไร หวังว่าจะชอบนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เจ้านาย
เจ้านายครับ
เจ้านายไม่เอาหน้า
พวกแกอย่ายุ่ง
เราจะไปไหนคะ
น้องชายฉันแต่งงาน ฉันจะไปไหนล่ะ ก็ต้องไปกินเหล้าสิ
นี่คนเดียวไม่สนุกหรอก ฉันโยนให้คุณปานะ นี่เอานะ ฮึบ ทำไมล่ะ
ถ้าต่อไปเรามีลูก ฉันหวังว่าจะเหมือนเธอนะ
หมายความว่ายังไงเนี่ย คุณโอเคฉันก็โอเคนะ หมอดูบอกว่าฉันมีลูกดกด้วย
3 วันก่อน ฉันใช้คำพูดนี้ขอแต่งงานกับเธอ แต่ว่าตอนนี้ ฉันจะขอเลิกกับเธอ
เพราะอะไร
ครั้งแรกที่ฉันพบเธอ ฉันก็รักเธอ เพราะว่าเธอจัดจ้านดีผู้หญิงไม่จัดจ้านอยู่กับฉันไม่ได้หรอก ในชีวิตฉันมี2 คนที่สำคัญต่อฉัน คนหนึ่งคือน้องชายฉัน อีกคนก็คือเธอ แต่ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลา เรื่องคอขาดบาดตายฉันทนได้แค่ครั้งเดียว ครั้งที่สองจะทนไม่ได้ ฉันถึงได้ขอเลิกกับเธอ เราจะได้เหลือความทรงจำที่ดีเอาไว้
ถูกแล้ว รถไฟเข้าสถานี จะต้องออกไปอยู่ดี ก็ได้ เราก็เที่ยวกันให้สนุกไปเลย
อะไรนะ
ฉันบอกว่า คืนนี้สนุกให้เต็มที่ไปเลยไง <laughs> ดีไหม
一世限我，这样浓情绝限，莫叫你看见我为你所得的伤痕。时势是这么作弄人，我不甘投降受困，别离情侣只好心里忍。偷偷一再望你，祝福你这一生，伴我到永远，我自有许多的风尘。矛盾共我竟很相衬，哪管天明或地暗，突然明白只可独行。还笑着说请你爱别人，还在强调你不相衬，还编出昨天各种怨或恨，但其实我口不对心，终于都抱着你，因我实未能逼我忘掉或除掉我心中的人，生与死只盼到继续共聚，谁惧怕遗憾？我只是个人。
เฮ้ย ระวังด้วยรู้มั้ย
รู้
พี่หลุนของมาครบแล้ว
ดี ลำบากหน่อยนะ เฮ้ยพี่ชาย
ทำไม โอ้ย
ถูกต้องพี่ เอารถมา
ขอบใจมากนะ ฝากขอบคุณลุงพานด้วย
ลุงพานบอกว่าว่างๆก็ไปเที่ยวหาแกด้วยนะ
ถอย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 
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยมา
ถอยถอยถอยหยุด
เชิญขนหน่อยเร็ว โอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แยกกันไป
โอ้ไปแล้ว
มาเพียบเลย
ตามไป
ว้า
โอ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยระวัง โอ้ย